สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรีวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น อนาคตไม่มีใครทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไร เราก็คิดค้นสูตรมาก็มาฝากกันนะครับ แต่มันจะเป็นไปตามที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้ก็ต้องวิเคราะห์ไตร่ตรองข้อมูลตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ หรือจะมาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไร สำหรับคลิปนี้เรามาดูสูตรสองตัวบนตรงอีกหนึ่งสูตรนะครับ ทั้งหมดเข้ามาห้างวดติด เดี๋ยวเรามาดูจากงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสูตรไหนจะมาเราก็มาดูได้หลายสูตรนะครับเปรียบเทียบกัน ชอบสูตรไหนก็เลือกนะครับ เส้นสีแดงนี้จะเป็นหลักสิบนะครับเส้นสีน้ำเงินนี้จะเป็นหลักหน่วย เดี๋ยวเรามาดูหลักสิบก่อนนะครับผมหลักสิบเราจะใช้ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็มาบวกหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หกบวกหกนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า ได้เลขห้าแล้วบวกสองคงที่นะครับก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่นะครับเป็นเก้าหรือว่าเพิ่มไปทีละสองแต้มนะครับ ก็จะได้ห้าเจ็ดเก้า หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยแล้วก็จะใช้หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเหมือนกันนะครับตัวแรก แล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ก็จะเป็นหกบวกสองนะครับเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง ได้เลขหนึ่งแล้วให้บวกสองคงที่นะครับสูตรนี้ก็จะเป็นสาม สามแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ก็จะเป็นสี่ ได้หนึ่งสามสี่นะครับหลักหน่วย เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ สิบเจ็ดมกราคมนะครับออกสี่เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ หลักสิบนะครับหลักสิบคือเลขเจ็ด หลักหน่วยคือเลขสี่ เจ็ดสี่นะครับ เบา งวดต่อมานะครับสองบวกสองนะครับเป็นสี่ สี่บวกห้านะครับเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง สองเพิ่มไปสองแต้มนะครับก็จะเป็นสี่ สี่เพิ่มสองเป็นหก ก็จะได้สอง สี่ หก เรามาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ดูตามเส้นนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับคือเลขสอง สองมาบวกสี่เป็นหก หกบวกห้านะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ สี่บวกสองคงที่นะครับเป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด ได้สี่หกเจ็ดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับสองตัวบนตรงผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ หนึ่งกุมภานะครับออกห้าแปดเก้าสองสองเจ็ด หลักสิบนะครับหลักสิบคือเลขสอง หลักหน่วยคือเลขเจ็ด เรามาดูต่องวดต่อมานะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับคือเลขเก้า เก้าบวกเก้านะครับเป็นสิบแปด สิบแปดมาบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามเป็นสามสิบนะครับได้เลขศูนย์ ศูนย์เพิ่มไปนะครับสองแต้มก็จะเป็นสอง เขียนให้ใหม่นะครับกลัวมองไม่ชัด ก็จะเป็นสองแล้วก็เพิ่มอีกสองเป็นสี่ ได้ศูนย์ สอง สี่นะครับหลักสิบ หลักหน่วยก็เลขเก้านะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามนะครับเป็นยี่สิบสามได้เลขสาม สามเพิ่มสองนะครับเป็นห้า ห้าเพิ่มหนึ่งเป็นหก ได้สามห้าหกหลักหน่วย เรามาดูผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ สิบหกกุมภานะครับออกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สาม หลักสิบนะครับคือเลขศูนย์ หลักหน่วยคือเลขสาม เรามาดูต่องวดต่อมาครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับคือเลขสอง สองบวกสองนะครับเป็นสี่ สี่บวกศูนย์ สี่บวกเก้านะครับเป็นสิบสามได้เลขสาม สามเพิ่มสองนะครับเป็นห้า ห้าเพิ่มสองนะครับเป็นเจ็ด ได้สามห้าเจ็ดหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยก็ ใช้ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ สองบวกห้านะครับเป็นเจ็ดบวกศูนย์ก็เป็นเจ็ด เจ็ดมาบวกเก้านะครับเป็นสิบหกได้เลขหก หกเพิ่มสองนะครับเป็นแปด แปดเพิ่มหนึ่งเป็นเก้า ได้หกแปดเก้าหลักหน่วยนะครับเรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ หนึ่งมีนาคมนะครับออกแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปด หลักสิบนะครับหลักสิบบนคือเลขสาม หลักหน่วยคือเลขแปด งวดต่อมาครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับคือเลขสี่ สี่บวกกันสองครั้งนะครับสี่บวกสี่นะครับเป็นแปด แปดมาบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์เพิ่มสองเป็นสอง สองเพิ่มสองเป็นสี่ ได้ศูนย์สองสี่นะครับหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะครับ ใช้หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเหมือนกันนะครับเลขสี่ สี่บวกแปดนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดมาบวกเจ็ดอีกเป็นยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่ สี่เพิ่มสองนะครับเป็นหก หกเพิ่มหนึ่งเป็นเจ็ด ได้สี่หกเจ็ดนะครับที่หลักหน่วย จะมีมาหรือไม่นะครับเราดูผลรางวัลของงวด
มา
ที่ผ่านมานะครับ
นี่ต้นไม้เยอะ
สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะครับออก ห้าศูนย์สามสี่สี่หก หลักสิบนะครับคือเลขสี่ หลักหน่วยคือเลขหก ออกสี่หกนะครับ
จะเอาจักรยาน จักรยานไม่ได้ เอาคนจะเอาจักรยานออกดิ เขาจะเอาจักรยานเอา จักรยาน
ทีนี้เรามาดูของงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับคำนวณจาก สิบหก มีนาคมเพื่อจะหาผลของงวดวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักสิบนะครับเช็ค คำนวณหาหลักสิบนะครับบวกกันสองครั้งนะครับเลขหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองมาบวกหกนะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่นะครับเป็นยี่สิบสอง สองมาบวกสองนะครับหรือว่าเพิ่มสองแต้มนะครับก็จะเป็นสี่ สี่เพิ่มสองเป็นหก ได้สอง สี่ หกนะครับหลักสิบ หลักหน่วยก็ใช้หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเหมือนกันนะครับบวกกันครั้งเดียวนะครับหลักหน่วย แล้วก็มาบวกหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สอง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับหกบวกแปด เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่นะครับเป็นยี่สิบสี่ได้เลขสี่ สี่ตัวนี้ให้บวกสองคงที่นะครับก็จะเป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่นะครับเป็นเจ็ด หลักหน่วยได้สี่ หก เจ็ดนะครับหลักสิบได้สอง สี่ หก อาจจะตรงกับหรือไม่ตรงกับสูตรที่ลงไปก่อนหน้านี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ผมว่าจะใช้เป็น ตัว ตัวรองนะครับเป็นชุดสำรองจาก สูตรที่ลงไปหลายๆสูตรนะครับ สังเกตดูว่ามันจะเป็นเลขคู่นะครับที่ผ่านมาหลักสิบ ไม่ใช่ว่าเป็นเลขคู่นะครับคือ สูตรจะเพิ่มไปทีละสองแต้มนะครับได้เลขห้าก็จะเป็นเลขคี่ ตัวที่มาก็จะเป็นเลขเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นเลขคู่ทั้งหมดนะครับสามตัว อันนี้ก็เลขคู่เลขคู่เลขคู่อันนี้เลขคี่อันนี้เลขคู่นะครับโทษที งวดนี้จะมาเป็นเลขคู่หรือเปล่านะครับหลักสิบนะครับหลักสิบบนนะครับ หลักสิบบน เพราะว่ามันเป็นเลขคู่นะครับเพิ่มไปทีละสองแต้มมันก็จะเป็นเลขคู่ ถ้าเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งจากหกก็จะเป็นแปดนะครับมันก็จะไปตรงกับ สูตรที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้ามาเลขคู่นะครับ ความน่าจะเป็นก็จะเป็น สอง สี่ หก แปดนะครับ เดี๋ยวเราตามสูตรนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา จับคู่ดูนะครับ หลักสิบ หลักสิบคือเลขสอง สี่ หก สอง สี่ หก หลักหน่วยนะครับสี่ หก เจ็ด ทั้งหมดก็จะได้เก้าคู่ชุดนะครับก็จะมีสอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สี่ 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 หก สี่ เจ็ด หก สี่ หก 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 เจ็ดนะครับ จะมีคู่ไหนมาหรือไม่นะครับ หลักหน่วยก็ ถ้าเลือกตัวเดียวนะครับเลขเจ็ดนะครับ รู้สึกว่าหลายๆสูตรนะครับจะได้เลขเจ็ด ถ้าในหลักสิบ ก็จะเป็นเลขสองกับเลขสี่นะครับที่น่าสนใจ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยมา ดูชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ถ้าใครชอบก็ จะนำไปใช้ก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับการตัดสินใจของท่าน ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะว่าเราก็คิดค้นมาจากสูตรนะครับคิด เอามา ฝากกันนะครับมันจะเป็นไปตามที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ว่ากันไปตามสูตรผิดถูกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมจะนำไปใช้ก็ต้องมีวิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับถ้าชอบในแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ มีสูตรมาลงให้อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับสวัสดีครับ